Okay, let's go.
มาอยู่ด้วยพี่เอิร์ธ
Headshot.
เดี๋ยวกาย
Okay, let's go.
Fire in the hole!
Double kill.
เก็บหมด เขาจะหาว่าโป๊น่ะ
Okay, let's go. Double kill. Triple kill.
โอ้ย
All right, let's move out.
มาแล้ว
เขียนเขียน
พี่
ก็มีคนบอกว่าโปรอ่ะผมก็เลยถามว่าโปรไง
คือโปรมันปิดเว็บไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
Headshot.
ไม่แม่ไม่บอกผมเลยผมแหลก
โอ้ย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 
ฮัลโหล
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหไม่น่าเลย
ฮัลโหล
ในวันนี้แสนมีความสุข
พี่คิว
ว่า
หนูมาหนูขอร่วมห้องด้วยดิ
เอ๊ะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
รอยยิ้มของเธอ
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยกดชิปกดชิป
วันนี้ ดอกไม้ที่น้ำใจไม่ยืดใส่ ดอกไม้ที่เธอจะให้ไว้ ทุกสิ่งและ
สวย
เดี๋ยวเติม
ทุกอย่าง
ชนะหนึ่งตาพี่
เดี๋ยว
ที่
เหนื่อย
เติมนะ
ไว้เพื่อ
<coughs> เดี๋ยวเติมเงินเติมนี้ดีกว่า
ให้ฉัน ก็ฉันลง ไปไม่ได้
เดี๋ยวเติมรหัส
ใครมีอากะไม่มีเลย
นี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเติมรหัสนี้ดีกว่า
ฉันพร้อมจะหยุดหัวใจ รอบอกฉัน ลองอยู่เพื่อฉันไม่ได้อะไรเพื่อเธอเพียงคนเดียว
หยุดเลย
เธอสองคนที่ลืมตา
นั่นเอ้ยคนที่ตายนั่นน่ะ
เราสองคนเคยร่วมมือกัน ต้องอยู่วันนี้ถ้ามันพัง เพียงความหลังอยู่ไว้ให้ใจ
ฮ่าฮ่าฮ่า บวก
ที่แสงในความสุขเพื่อทำ
ฮ่า
ลาวอ่ะ
สร้างรอยเล็ก หายไป
Okay, let's go.
ใคร
รอยจูบบนหวานรอยยิ้มของเธอความฉันไม่มีวันที่เธออีกแล้ว สุดท้ายวันนี้ก็จำได้ ตกหมอนใบเดิมที่เธอให้รู้ ในทุกๆอย่าง ที่เธอไม่เจอเธอ
เฮ้ยรู้จักมันทำไมหนักจัง
ปล่อยเธอรอดนี้มันจำได้อยู่แต่เพลงของฉันมันก็ใจหาย
อุ้ย โทษที มองไม่เห็น
ไว้เมื่อถึงว่า
ติดเล่น
เราแพ้แน่
ฉันรักเธอ
เล่นดาบมีดเด็ก
Okay, let's go.
ด่านมีดเล่นคนเดียวเลยไป
ด่านมีดเราจะรู้เลยว่าใครโปร
ไม่จะเล่นมาด่านมีด โอ้โหเล่นแต่มีดพวกมันบอกว่า
โอ้ย
เอาอยู่
อุ้ยผม แหลกจอ
Red team win.
แหลกมาก